เห็นสาวฟรังเป็นวัยรุ่นสดใสที่เก่งทั้งด้านการแสดงและการเรียน จนตอนนี้ก็สอบติดคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่รู้ไหมครับ ว่านอกจากจะเรียนเก่งแล้ว ฟรังยังควงเก่งอีกด้วย ว่าแต่จะควงอะไรเก่ง ไปชมพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟังก็จะมีข่าวใหญ่มาบอก ก็คือฟังเนี่ยนะ เคยเป็นถึงอดีตดรัมเมเยอร์โรงเรียน รู้ไหมว่าผ่านอะไรมาบ้าง ทั้งงานกีฬาสี งานเตรียมอุดมและเตรียมทหาร ควงให้ทหารดูอะคิดดูเก่งปะล่ะ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาโชว์ควงคาถาให้ทุกคนดูกันว่าแบบเก่งขนาดไหนฮะ สุดยอด สุดยอดมาก ไม่ใช่แค่ข้างหน้านะ ข้างหลังก็ได้ ข้างหลังก็ได้ โอ้โห คนอะไรเก่งที่สุดในโลก นี่นอกจากนั้นยังโยนได้ด้วย โชว์โยนให้ดูหนึ่งสองสาม นี่จริงๆแล้วเนี่ยนะเราก็ควงอะไรก็ได้ยายควงอะไรบอกมา นี่ไม่ไม่แค่นี้สบายอยู่แล้ว นั่นสิ
สำคัญในการควงคืออะไร
สิ่งสำคัญก็คือเราต้องโฟกัสค่ะ ทีนี้เราต้องโฟกัสที่กล้อง ใช่แล้วเราก็ควงไปจริงก็ไม่ต้องมีทักษะอะไรมาก คือจริงๆก็ใช้ความชินนะเพราะควงบ่อยอะไรเงี้ย นอกจากอันนี้แล้วนะเราก็ควงอะไรได้อีก ปากกาก็ยังได้อะคิดดู ปากกาก็ยังได้ โยนได้ด้วยนะเฮ้
ควงปากกาควร ตอนโยนเคยเคยพลาดบ้างปะ
เคยบ้าระดับนี้แล้วจะเคยได้ไงอ่ะ ไม่เคยโยนครั้งแรกก็ได้เลย คือมันมาจากพรสวรรค์นะคือเก่งเข้าใจไหมเก่ง
เออ
อืม
นี่คนดูเริ่มหมั่นหมั่นไส้ละ
บ้าน่ะคนดูเขาต้องยอมรับในความสามารถของฟังสิ
ควงอะไรได้อีกควงอะไรได้อีก
ฝ่าน้ำก็ยังได้นะคะ เป็นไงมือเดียวอ่ะควงมือเดียว นี่นี่นี่ <laughs> อันนี้มันง่ายเกินไปไง ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการควงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าไม้อะมันน้ำหนักไม่เท่ากันเราต้องแบบหาจุดสมสมดุลอะไรเงี้ยแล้วแบบการควงมันก็ต้องแบบใช้ทักษะอันสูงส่งที่น้อยคนที่จะทำได้อย่างมากแต่คือฟังทำได้ไงใช่ค่ะนอกจากการควงไม้ต่างๆเนี่ยฟังก็ยังมีอีกอย่างที่ถนัดมากๆเลยก็คือการควงผู้ชายค่ะ
ควงได้คนเดียวหรือควงได้หลายคน
โหยหลายคนค่ะจริงๆนี่แบบใช้เท้าควงยังได้อะ
เห็นแบบนี้แล้วต้องยอมรับเลยว่าฟรังเป็นคนที่ควงเก่งจริงๆ ว่างๆเจอตัวที่ไหนขอยืมตัวมาควงกับเขาบ้างได้ไหมครับฟรัง
ทุกคนนะคะก็อาจจะเคยเห็นเจนในฮอร์โมนใช่ไหมที่แบบเป็นดรัมเมเยอร์เนี่ย ง่ายๆอ่ะเป็นอะไรโหจริงๆแล้วเนี่ยฟังก็ทำได้จริงๆแล้วพี่ปิงเนี่ยควรจะให้ฟรังเนี่ยนะได้เป็นเจแล้วก็เป็นทั้งออยจริงๆเพราะว่าฟรังทำได้ฟรัง strong กว่าเจนด้วยไม่เชื่อเนี่ยก็ลองดูได้เลย
จริงเหรอ แต่นี่ดูดูแบบสตรองไม่เท่าเจนเลยนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ได้ไม่เป็นแล้วเจนอ่ะไร้สาระเป็นออยอ่ะดีสุดแล้ว <laughs> พอเถอะ